เดี๋ยววันนี้เราจะเอาไฟสองตัวนี้ฮะมาลองถ่าย outdoor ฮะเดี๋ยวจะมาดูกันว่าไฟสองตัวนี้จะให้อะไรเราบ้างครับไปดูครับ
Hold my hand and never let go, never let go. Hold my hand, I'm saving your soul, saving your
สวัสดีครับผมออสนะฮะ Big Camera Product Specialist นะครับวันนี้ผมอยู่กับไฟ Zhiyun Molus X หนึ่งร้อย และก็ Molus G หกสิบ นะฮะแล้วก็นางแบบสุดสวยของเราครับน้อง
ชื่อ Mind Map ค่ะ
ค่ะเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมาถ่าย outdoor กันนะฮะก็มันจะมีแสง ambient ของสถานีรถไฟหัวลำโพงนะวันนี้เรามาถ่ายที่ location หัวลำโพงนะฮะเรามาใช้ไฟตัวนี้นะครับซึ่งเป็นไฟสตูดิโอที่เล็กที่สุดนะฮะเป็นตัว X ร้อย และตัว Zhiyun Molus G หกสิบ นะฮะซึ่งเป็นไฟที่เล็กที่สุดที่ผมเคยลองจับมาเลยครับต้องบอกว่าสองตัวนี้มีพัดลมในตัวออกแบบไม้ใช้งานสะดวก พกพาง่ายนะครับสำหรับใครที่ทำงาน outdoor คนเดียวแล้วอยากได้ไฟวิดีโอต่อเนื่องแบบสวยๆแบบงานอาชีพเนี่ยบอกได้เลยว่าเล็กกระทัดรัดจับแค่มือเดียวอย่างเงี้ยครับเราจะเอาขึ้น stand หรือจะให้ผู้ช่วยจับเปลี่ยนมุมไฟเนี่ยบอกได้ว่าตัวนี้สะดวกมากๆนะครับตอนนี้แสงค่อนข้างน้อยแล้วนะครับถ้าเกิดเราไม่จัดไฟเลยตอนนี้เนี่ยแสงมันจะค่อนข้างตุ่นแต่วันนี้ผมพกไฟมาเองฮะเป็น Zhiyun X ร้อยนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราไปจัดไฟดูครับมาแต่ว่าขาตั้งที่ห้อยมานะฮะสำหรับซีนนี้เนี่ยไฟมันค่อนข้างเสยนิดนึงเพราะว่าขามันค่อนข้างสั้นผมเลยมีผู้ช่วยมาด้วยครับวันนี้อ่ะเดี๋ยวเชิญผู้ช่วยผมเลยฮะอ่ะ โอเคครับ มา ครับโอเค อ่าเฉียงนิดนึงครับโอเคครับสวยครับ หรือบางครั้งนะฮะที่เรามาคนเดียวแหละแบบไม่มีผู้ช่วยเนี่ยเราก็สามารถใช้วิธีการแก้ปัญหาแบบนี้ครับก็คืออ่ะ จับไฟขึ้นครับแล้วก็หามุมฮะ โอเคครับ
Hold my hand and never let go.
ซึ่งเห็นไหมครับว่าไฟเนี่ยมันเล็กกระทัดรัดมันเหลือไฟแค่นี้นะครับทำให้เราสามารถที่จะบางครั้งเนี่ยมาคนเดียวก็สามารถถ่ายงานได้นะฮะ ข้อดีอย่างหนึ่งนะฮะเวลาเราอาจจะเอาไปบิ้วนะฮะเอาไปทำ rim light ไฟข้างหลังได้แบบนี้นะครับ อ่าเราก็หาเฟรมนิดนึงฮะ หนึ่งสองครับหนึ่ง พอเรามีไฟแบบนี้นะครับสังเกตได้ว่าผมจะจัดไฟแบบไหนก็ได้แสงด้านข้างหรือว่าจะแสงเฉียงสี่สิบห้าองศานะครับหรือ speed light นะครับ board light อย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราสามารถได้ผลงานหลายๆแบบนะฮะ คือตอนนี้นะฮะแสงเราดูด้วยสายตาเนี่ยคือถ้าเกิดถ่ายอย่างเงี้ยยังไงเราก็เปิดฉากหน้าไม่ได้แน่นอนไม่เห็นหน้านางแบบแน่นอนนะครับฉะนั้นไฟตอนนี้เราต้องใช้แล้วแหละนะครับเรามีแสง ambient ที่เขากำลังเปิดไฟแบบสวยๆอยู่นะฮะก็จะมีแสงสีแดงแสงสีม่วงนะฮะลงที่ตัวนางแบบสังเกตนะตอนนี้คือถ้าเราไม่มีไฟหยอดไปที่หน้านางแบบเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเปิดเปิดหน้านางแบบได้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับถ้าเกิดเราไม่มีไฟนะ หนึ่งสอง เชิบ โอเค เดี๋ยวเรามาใช้ไฟกันดีกว่าครับให้เห็นหน้าหนูชัดๆหนึ่งสอง เทคนิคในการจัดไฟนะครับก็คือขยับไฟนะครับเข้าออกเพื่อที่จะหาระยะของแบบอ่ะอย่างเนี้ยขยับไฟเข้าใกล้นะครับบางครั้งเนี่ยเราเราเปิดกำลังไฟแค่นี้แต่ว่ามันแรงเกินไปเราก็ขยับออกนะครับบางครั้งไม่ต้องเปิดไฟแรงมากนะฮะเพื่อให้ได้แสงที่มันโอเคครับเราเราไม่จำเป็นต้องเปิดไฟแรงฮะ
To stop what you're doing and listen.
ก่อนหน้านี้นะครับเราถ่ายน้องแมปด้วยจะเป็นตัว softbox อีกตัวหนึ่งนะฮะตัวนั้นจะเป็นเรียกว่าเป็น parabolic นะฮะแสงมันค่อนข้างจะบีบนิดนึงเนาะเข้าโดนเฉพาะหน้านางแบบนะทีนี้เราอยู่ตรงนี้เราอยากจะให้เห็นฉากหลังนิดนึงแล้วก็เห็นนางแบบด้วยนะฮะทีนี้ผมจะเปลี่ยนตัว softbox เนี่ยเป็นตัวนี่นะครับเป็น dome diffusion ซึ่งในเซ็ตเขาจะมีมาให้ด้วยตัวนี้จะทำหน้าที่กระจายแสงมุมจะกว้างขึ้นคล้ายๆของ lantern นะฮะคล้ายๆ lantern ก็คือมันจะกระจายแสงได้ได้กว้างมากขึ้นนะฮะทีนี้เดี๋ยวผมจะมาเปิดไฟอ่ะ อันนี้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ข้อดีนะฮะ การ dim ไฟของเขาเนี่ยไปทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปกติเราจะเจอไฟที่เป็นไฟ แอล อี ดี เนี่ยมันไปทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับเวลา dim เนี่ยมันความละเอียดมันค่อนข้างน้อยมากเลยนะฮะทีนี้เวลาเราจะปรับเนี่ยตัวนี้มันปรับไฟได้ละเอียดเนาะข้อดีของการปรับทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตอนนี้กำลังไฟแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะแค่ไฟ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็สามารถที่จะทำงานได้แล้วฮะดูแสงที่น้องแมปนะฮะเดี๋ยวเราไปถ่ายน้องแมปกันเลยครับ หนึ่งสอง
It works every time. That doesn't make sense.
ตอนนี้รอไฟไปไว้ ข้างหลังของ น้องแมปนะฮะเพื่อเราจะ backlight นะครับ ช็อตนี้นะครับถ้าเกิดเราไม่ใช้ไฟเนี่ย ไอ เอส โอ อยู่ที่ตอนนี้ประมาณ สี่พัน นะครับ speed หนึ่งส่วนยี่สิบห้า เอฟ สอง นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูถ้าเกิดเราใช้ไฟกัน ผมใช้ไฟแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ใช้ speed หนึ่งส่วนหกสิบ ไอ เอส โอ สองพัน นะฮะ เอฟ สอง สังเกตเราจะได้แสง ambient ข้างหลังด้วยนะฮะ ตัว Zhiyun Molus X หนึ่งร้อย นะครับ ตัวนี้กำลังไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ซึ่งสำหรับใครที่บอกว่าใช้งาน outdoor เนี่ย หนึ่งร้อย วัตต์เนี่ย ถ้าที่ผมลองใช้วันนี้นะ เปิดแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผสมกับแสง ambient เนี่ยยังใช้ได้เลยครับ เพียงพอเลยนะ ในส่วนของการรองรับนะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานร่วมกับอะแดปเตอร์ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ซื้อเป็นเซ็ตชุด combo เนี่ย ตัวนี้จะมีแบตเตอรี่มาให้ด้วย ซึ่งสามารถใช้งานได้นาน ถ้าสำหรับใครที่เปิดไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเปิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็รองรับอะแดปเตอร์นะครับ เป็นอุปกรณ์เมาส์ที่เป็น Bowens ซึ่งสามารถซื้อเป็นชุดที่อะแดปเตอร์เมาส์ Bowens ด้วย ซึ่งเมาส์ตัวนี้ที่เป็นเมาส์ของ X ร้อย เนี่ยจะเป็นเมาส์ แซด วาย ของ Zhiyun นะครับ มีพัดลมด้านหลังนะครับ เป็นพัดลมระบายอากาศตรงนี้นะตรงนี้ชี้เลยค่ะ เห็นไหม พัดลมระบายอากาศ ระบายความร้อนนะฮะตอนใช้งานเนี่ยสามารถเอามือไปจับได้เลยนะครับ ไม่ร้อนนะฮะ อันนี้ผมลองมาแล้วนะฮะ เอามือไปจับด้านหลังได้เลย แต่อย่าจับด้านหน้านะฮะ ด้านหน้าร้อนนะฮะ โอเค ด้านข้างเนี้ยก็จะเป็นตัวปรับ dim ไฟ แล้วก็ปรับเควิน ตัวนี้เควินอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ถึง หกพันห้าร้อย นะครับ ซึ่งสามารถปรับได้แต่โทนเย็นถึงโทนร้อนนะครับ ใครที่อยากได้อุณหภูมิภาพแบบไหนนะฮะ สร้างอารมณ์ภาพก็สามารถปรับอุณหภูมิสีภาพได้นะครับ ในส่วนของค่าดัชนีความตรงของสีนะฮะ ค่า ซี อาร์ ไอ ตัวนี้อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ที แอล ซี ไอ อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัว X ร้อย เนี่ยนะครับ จะมีตัวฟังก์ชันในการ control ผ่านแอปพลิเคชันของ Zhiyun นะครับ ซึ่งสามารถดาวน์โหลด control เรื่องของกำลังไฟปรับเปลี่ยนเควินได้นะครับ ที่สำคัญเลยตัวนี้นะฮะในโหมดของ Music เนี่ยเขาสามารถ เปิดเรื่องโหมด Music แล้วจะทำงานตามเสียงของดนตรีเลยครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นสเปคของตัว Molus X หนึ่งร้อย ครับ แล้วมาดูตัว Molus G หกสิบ นะครับ ตัว Molus G หกสิบ เนี่ยตัวนี้กำลังไฟ หกสิบ วัตต์นะครับ ซึ่งเป็นไฟต่อเนื่องที่แบบเล็กที่สุดที่ผมได้ลองจับมาอย่างที่บอกนะครับ ในการใช้งานนะครับ เบาพกพาสะดวกรองรับการใช้งานที่สะดวกน้ำหนักเบานะฮะตัวเมาส์เองนะครับเป็นเมาส์ แซด วาย นะครับ ซึ่งรองรับกับเมาส์ Bowens ด้วย ซึ่งบางท่านที่อยากจะใช้ร่วมงานกับเมาส์ Bowens เนี่ยก็ซื้อชุดที่เป็นอะแดปเตอร์เมาส์ Bowens นะครับใส่เข้าไปตรงหน้าไฟ แล้วก็เอาอุปกรณ์ softbox พวก modifier ต่างๆที่เป็นเมาส์ Bowens เนี่ยใส่ได้หมดเลยนะครับ มาดูที่ตัว ที แอล ซี ไอ นะครับกับ ซี ไอ ตัวนี้ ซี ไอ อยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที แอล ซี ไอ อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปรับไฟ dim ได้ทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ในเรื่องของอุณหภูมิสีนะฮะ อุณหภูมิสีตัวนี้อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ถึง หกพันห้าร้อย นะครับ ปรับอุณหภูมิสีได้เหมือนกันนะครับ อุปกรณ์ที่มีมาให้เนี่ยบอกได้เลยว่าครบนะครับ สรุปการใช้งานของไฟสองรุ่นนี้วันนี้เป็นไงบ้าง ชอบไหม
ชอบ
เท่าที่เราได้ลองตั้งแต่ตอนเย็นเลยแสงธรรมชาติผสมกับแสง ambient แล้วก็มีไฟนิดหน่อยใช่ไหมเราก็ใช้ไฟแสงธรรมชาติถ่ายแล้วก็แต่พอแสงหมดปุ๊บแสงธรรมชาติหมดแล้วเราเลยต้องมีไฟ
ค่ะ
ตัว เอ็กซ์ ร้อย แล้วก็ G หกสิบ เนี่ยถ่ายงานวันนี้นะครับ ซึ่งเท่าที่ลองถ่ายวันนี้สนุกมาก มันเล็กเบาเนาะแล้วภาพออกมาสวยมาก เท่าที่ลองใช้งานจริงๆนะครับ ตัว เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เนี่ยถือว่าเป็นไฟสตูดิโอต่อเนื่องที่แบบคล่องตัวจริงๆนะครับ อุปกรณ์เสริมที่เขาให้มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว softbox ที่ให้มานะครับ diffuser softbox ตัวเล็กที่ให้มาเนี่ยแสงนุ่มมากสวยมากนะครับ ผมชอบมาก แบตเตอรี่นี่ไม่ใช่ปัญหาเลย เพราะว่าผมใช้แค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็แบบเพียงพอแล้วครับสำหรับงานที่เป็นแบบถ่ายแบบแนวแฟชั่นเนาะ
ค่ะ
ผสมกับแสง ambient นะครับ วันนี้บอกว่าใช้ไฟตัวนี้แล้วรู้สึกประทับใจมาก แล้วพบกันที่ Big Camera กว่า หนึ่งร้อยหกสิบ สาขาทั่วประเทศนะครับ อย่าลืมกดติดตามพร้อมอัปเดตเทรนด์กล้องก่อนใครที่ Big Camera นะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวและการถ่ายภาพ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ช่องทางเพจ Facebook และ YouTube Channel ของ Big Camera แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย